โม้หรือจริงเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท สวัสดีครับวันนี้เราได้ข่าวเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท จากรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะใครตกข่าววันนี้ทีมงานจะเล่าให้ฟังนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอาจตกข่าวได้นะฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งด้วยค่ะดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาททำได้หรือไม่คำตอบจากแบงก์ชาติดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทโอนเข้าบัญชีธนาคารได้ไหมโอนให้ตอนไหน มามาฟังกันเลยนะเผ่าภูมิโรจนสกุลรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยพูดเรื่องโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท แจกเงินดิจิทัลกระตุ้นเศรษฐกิจเผยแล้วโอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์จากธนาคารได้ไหมได้ใช้ตอนไหนไม่นานเกินรออดิจิทัลวอลเล็ตแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท คาดเริ่มแจกไตรมาสแรก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนี้พรรคเพื่อไทย ยังไม่ได้ทำงาน ยังไม่มีการสร้างแอปพลิเคชันแอปในปัจจุบันคือมิจฉาชีพทั้งสิ้นเงิน หนึ่งหมื่น บาท ยังไม่ได้เริ่มจะเริ่มโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มกราคม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเหตุที่ต้องเริ่มปีหน้าเพราะนี่เป็นระบบการชำระเงินในรูปแบบใหม่ ที่มีการพัฒนาขึ้นมาต้องใช้เวลาในการทำระบบทดสอบระบบในเรื่องความมั่นคงความปลอดภัยและเสถียรภาพและอีกปัจจัยคือเรื่องของการจัดสรรงบประมาณแต่เราสัญญาว่าภายในครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชาชนจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทและเราจะพยายามทำให้เกิดขึ้นก่อนสงกรานต์และถ้าเร็วก่อนสงกรานต์ได้ก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีวิธีใช้ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทพร้อมตอบโอนเข้าบัญชี มีธนาคารได้ไหม หนึ่ง หากต้องการใช้คนที่มีมือถือจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากนั้นใส่หมายเลขบัตรประชาชนแล้วเงินจะขึ้นมาโดยอัตโนมัติจากนั้นเอาไปใช้จ่ายได้ สอง หากท่านไม่มีมือถือจริงๆให้ใช้บัตรประชาชนควบคู่กับ คิว อาร์ Code ไปใช้จ่ายได้ตัวบัตรจะผูกกับบัตรประชาชนของผู้ที่เอามาซื้อและตัดบัญชี สาม บัญชีที่เห็นนั้นคือบัญชีดิจิทัลวอลเล็ตเงินที่เข้าจะไม่เข้าบัญชีออมทรัพย์ของธนาคารซึ่งการให้เงินควบคู่กับการสร้างระบบนั้นเพื่อเป็นการรองรับโลกยุคใหม่ ในขณะที่สร้างระบบแล้ว เราใช้การกระตุ้นเศรษฐกิจและจูงใจให้คน ห้าสิบ ล้านคนมาใช้ระบบนี้พร้อมๆกันจะได้ผลทั้งการสร้างงอโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลและกระตุ้นเศรษฐกิจไปในตัวหากเราอยากกระตุ้นเศรษฐกิจก็โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารได้ซึ่งอันนั้นก็ไม่ตอบโจทย์ในการสร้างระบบการเงินที่รองรับโลกยุคใหม่พรรคเพื่อไทยเผยเอาเงินมาจากไหนมาสร้างดิจิทัลวอลเล็ตยันไม่มีการกู้เงินเพิ่มและไม่จำเป็นต้องกู้เงินเพิ่มจากโครงการนี้แม้จะต้องใช้เงิน ห้าจุดหก แสนล้านบาทตัวระบบสร้างโดยรัฐบาลไม่มีเกี่ยวข้องกับเอกชนอาจจะมีการจัดซื้อจัดจ้างหรือให้หน่วยงานภาครัฐเป็นตัวทำต้องดูความเหมาะสมถึงความเป็นไปได้และต้องมีการประสานกันพอสมควรระบบจะถูกสร้างโดยรัฐบาลไทยเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลที่ทิ้งไว้ให้กับประเทศนี่ไม่ใช่เหรียญที่ออกโดยเอกชนเหมือนสิทธิการใช้เงินมองข้างหน้าเหมือนแอปเป๋าตังมองข้างหลังคือเทคโนโลยีที่ทำผ่านระบบบล็อกเชนไม่ใช่คริปโตไม่ใช่บิตคอยน์มูลค่าไม่ขึ้นไม่ลงไม่มีการทุบไม่มีการเทรดเอาละค่ะได้ข่าวหลายมุมพอหอมปาก กอมคอกันแล้วสำหรับข้อมูลที่น่าสนใจใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอาจตกข่าวได้นะฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งด้วยค่าสนใจเตาย่างและเครื่องครัวสั่งทำสั่งซื้อโทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม หรือ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม